จ้าตักสู่คุณตาเลย
ชิมหรือยังล่ะ
อันนี้ยังครับ
อันนี้นะคะจะเป็นเอ่อ อะไรนะ
ทอดมัน
ทอดมัน ทอดมันกากเต้าหู้กาก เต้าหู้ กินได้มั่งไม่ได้มั่งเป็นอาหารมังนะคะ ชิมดูก่อนนะชิมได้ไหม อืมได้อยู่ เค็มได้ที่
ฮะ
ได้อยู่
จะบอกว่ากินอะไรดี
เอากระทะมาก่อนนะคะ
ขาวเลย
ทานนี่ละอ่ะ ได้เลย
ขาวเลย
ฮะ ไม่หวานไปหรอกแม่เติมน้ำตาลแล้วนะ
เอา
อืม
โอ้แม่เติมน้ำ
ใส่ก่อนเนาะ
แม่เติม
ใส่ก่อนน้ำปลาเลย
แม่ แม่เติมน้ำไปแล้ว อืม
ไม่ครัวอนอัวมากค่ะ
แม่
คุณไว้
วุ่นวายมากเลยค่ะครัววันนี้วุ่นวายมากเลยค่ะ
นั่งหอเด้อ เดี๋ยวจะแม่เลย
ต่อไปจะเป็นเมนูทอด
อุ้ยไปละคน
ไปเอาจ้า
เดี๋ยวอุ่น
นาวะเอาเนาะนาวะลิต้าลิต้าคนสวยมานี่ลูก จ้ามาหายายลูก
โอ้ยคนสวย พอพูดคนสวยแค่นั้นแหละ
หนึ่งครับ ห้าลงไป
มา มาเลยลูกมา อู้ลิต้าคนสวยมาเลยลูกมาหายายมาลูกมา
ไปก็จะทำเป็นการทอดนะคะ ปั้นเป็นแผ่นๆ อะไรคะโออ่านตะวันดาเหรอคะ
เท่เท่ประมาณ
นิทาน โอเคเลย
โอ้ใหญ่เกินไป
เอาสละอันนี้ค่ะ
แม่ต้องให้น้ำมันมันเดือดก่อนไหมหรือว่ายังไง
เดือดก่อนจ้ะ
อุ้ยสวยเหมือนเดิมเลยใครห่อเนี่ย หอย หอย ไปค่ะ
อ่ะปั้นแล้วนะคะ
ไปค่ะ
อันนี้เขาจะในคลิปเขาจะต้องใส่ถั่วด้วยแต่ว่าเราอ่ะไม่มีถั่วแล้วก็เอาไปเลย
หัวอะไรคะ
ถั่วฝักยาว
อ๋อ no no
หรือว่าเราอืม เดี๋ยวนะ
no no
บอกแต่ว่าในคลิปดิ
เดี๋ยวเราใส่งาเราใส่งา
แทนที่
จะได้ดูแบบ
แทนที่สิวะยัง
original
ไปแค่เราอยู่
เออเราใส่งาดำไปด้วยเพื่อแบบสุขภาพ ชิมบิล่า
ถอดมั่นนี่นะ
เออใส่ไปเลย ก็เป็นเราเราไม่ต้องสูตรไทยเราสูตรเราไงเราสูตรเรา
ออกมาอะไรยังงามอยู่เนาะนั่งเนาะ
จ้าอู้
เห็นไหมคะก็ต้องแบบ
สาวยังผอมเนาะ
เขาจะแบบเอ๊ะแมงตกลงไปหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่อันนี้จะเป็นงาดำนะคะ อันนี้จะเป็นกากเต้าหู้นะเราแบบเพื่อสุขภาพมาก healthy ใส่ healthy นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ที่เขตนะคะใครอยากชิมเดี๋ยวจะเอาไปให้ชิมนะคะ เฮ้ยทอดทอดทอด ให้มันแปรๆอย่างนี้นะคะรู้จักไหมให้มันแปรๆเออให้มันแบนๆแปรๆน่ะที่บ้านเรียกแปรๆใช่ภาษาอังกฤษก็จะพูดโต๊ดหน่อยนิดนึง
ให้มันเป็นแบน พูดภาษาอังกฤษเนาะ
นี่นะคะ เข้ากันดีมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุ่นแกงไตปลาโอเคโอเคอันนี้แกงไตปลานะคะอร่อยมาก
เฮ็ดเองบ่ครับไอ้แกง
ใช่ อันนี้แม่ทำแม่ทำเองนะเนี่ย อันนี้แม่เฮ็ดเองด้วยค่ะนี่แซ่บแห้งค่ะ คนเสือเบิงสามสี่ล้านคนแบบนี้เหรอ คลิปนี้ไหม อุ้ยเสือเสือแจ็คสามัญชนด้วยจ้านี่ไอ้ยังนี่แจ็คสามัญชน channel เลย
เอาสามร้อยให้ได้ก่อน
บอก อุ้ยเธอไม่แน่นะ
ดังเลยแหละคลิปนี้
ใช่ เออต้องแบบ ดูซิว่ามันอันนี้ได้ยัง พลิกได้ยัง มันน่าจะพลิกยังไม่ได้นะ ก็ยังไม่ต้องรอให้มันลอยตัวขึ้นมาอ่ะลอยตัวขึ้นมาแล้วเราก็จะบอกว่า
ไหนล่ะจะเอาไปจากตา
บ้านที่นี่
นี่โอเคได้
เอา
เริ่มจะลอยตัวขึ้นมาแล้วนะคะเว้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ลูกซอยลูกซอยลูกกู
เออ
เออเอาไปตรงนั้น ไหน เดี๋ยวกำลังลงไปต่อ
ถั่วเหลืองนี่ใช้ได้ทุกส่วนเอ้ยใช้ได้หมดเลยนะเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ทิ้งอะไรสักอย่างกากที่เหลือก็เอามาทำทอดมันได้นะคะเนี่ย เห็นไหม
เออมันเป็นข้อมูลที่แบบน่าสนใจเนาะ
ใช่ แล้วก็จะทำเอ่อเต้าหู้แผ่นด้วยนะคะ
ไส้ขนมไส้ขนมก็ได้
หลายอย่างดี
ใช่ใช่
ทำไส้ขนมก็ได้
ใช่ทำไส้ขนมก็ได้เนาะ
ทำไม่ได้ก็ได้ทำอะไร อะไรนะ ถั่วกวนนะ
อ๋อใช่ มันเริ่มจะได้แล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มลอยลอย
กากมันทำถั่วกวนได้เลย
พี่ว่าไฟลงนิดนึงไหมเดี๋ยวมันจะไหม้นะ
อ่าอ่าก็มาเอาไป ไฟกลาง
จะกินได้หรือยัง
อันนี้ไก่สุกยังครับนี่
คิดว่า
บ่ฮู้คือกัน
คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะเดี๋ยวอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว ยังยังเดี๋ยวก่อนนะให้มันแบบเหลืองเหลืองสวยๆก่อนนะ
เรื่องนี้มันเป็นแป้งกันมันบ่สุกนี่ปวดท้องเลยอยู่บ่
ต้องให้มันสุกๆก่อนนะเนี่ยอันนี้มันอย่างให้มันเหลืองๆนะให้มันเหลืองๆสวยๆ
สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหยังนะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะก็จะเป็นเอ่อมีกาก กากเต้าหู้ที่เราเหลือจากการทำน้ำเต้าหู้แล้ว อันที่สองก็คือไข่ไข่ก็ใส่ไปเลยอยากอะไรก็ใส่ไปเลยเยอะๆเลยจ้ะ
อืม
แล้วก็
แป้งมันแป้งแป้ง
แป้งสาลีใส่ไปนิดนึงเพื่อให้มันให้มันติดอ่ะไม่ต้องไม่ให้มันหลุด ไม่ให้มันกระจายเวลาทอดแล้วก็ใส่
อืม
น้ำมันหอยเครื่องปรุงแล้วแต่ตามชอบนะคะไอไอโนโมโตะน่ะใส่หลายแซ่บหลายแล้วแต่ชอบจ้ะ
อืม
ทางนี้ใส่หมด
แต่ว่าคนทำก็ชอบกินนะเพราะว่ากินแล้วมันอร่อยอ่ะมันนัว
ทางนี้ใส่หมดถุงว่ะ
ใช่มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดเลยจ้ะ
แล้ว แล้วก็เอ่อควรสิมีกาวิคอนแล้วก็แอนตาซินไว้นำนะครับตัวนี้
เตรียมไว้เลยนะจ๊ะ อะไรนะแม่
เพื่อแป้งบ่สุก
อะไรนะที่แม่มันกดไหลย้อนอ่ะ
กาบิสคอน
กาวิสคอน
<laughs> ที่บ้านเรามีพก
หัวเราะ
อะไร
<laughs> ที่บ้านเรามีพกประจำค่ะที่บ้านเรามีประจำอันนี้อันนี้อันนี้เหลืองแล้วเหลืองแล้วเดี๋ยวให้ชิม
โอ้
เอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย
อันนี้อะไร
อันนั้นคนให้กำลังใจนะคะ
คนชมผู้ชม
ได้แล้วนะคะก็จะเป็นแบบว่าเออมันเริ่มเหลืองๆแล้วถ้าแบบ ถ้ามันไหม้มันก็จะไม่ดีต่อสุขภาพ จริงๆถ้าใครไม่อยากทอดกับน้ำมันก็สามารถเอ่อเอาไปใช้ในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะแต่บ้านเราก็มีนะแต่ว่าก็อยากใช้น้ำมัน เพราะมัน original ดี
เสียงหัวเนาะเหรอ น้ำจิ้มอะไรอร่อยน้ำจิ้มปลาร้าหรือน้ำจิ้ม
วันนี้ก็จะทำกับข้าวให้พ่อปู่กินนะคะไม่รู้จะกินได้หรือไม่ได้ กินได้มั่งไม่ได้มั่งละค่ะนี่นี่เริ่มจะไหม้แล้วนะคะ
เบ่งก่อนเบ่งก่อน
อันนี้น้องเขยก็เป็นคนถือกล้องนะคะ
อ่ะเบ่งออกเบ่งออก
ให้พี่สะใภ้แบบว่าโชว์ฝีมือนะคะ ได้แล้ว
อ่ะเหมือนพี่เลย เออพี่ขี้แตกแล้ว
อุ้ยเริ่มจะได้แล้วนี่เห็นไหมล่ะเออเอามาดูผลงาน อันดำๆนี้จะเป็นงานะคะเราใส่งาไปไปด้วย
ไม่หรือเปล่า
ไม่ไหม้เอาแบบไม่ไหม้
ใช้งานใช้งานใช้พริกไทยหน้าหัวหัน
ใส่งาน้ำ
ง่ายอ่ะ
งา
คือว่าอะไร
งางางา เฮ้ยเดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะ
ชิมมือครับ
ไม่ออก
ดูข้างในมันสุกหรือยังโอ๊ยร้อนร้อน อืมได้นะ แม่ชิมดูก่อนนะโอ๊ยแต่ทำไมร้อน
โอ้ยอือไหล
ให้เจ๊เปิดชิมก่อนนะ
โอ้ยมือมัน
อือไหลดีใจ
เอาให้ยายเอาให้ยายชิม
เอามาลูก
เดี๋ยวหนูซิซิมเอง
แบ่งยายด้วยสี่ครึ่งนึง เป็นไง อร่อยไหมลูก
สุกไหม เจ็บไหม
มัน มันเหมือน
อร่อย
อร่อยมาก
เหมือน